กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blackberry Ram Channel คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปว่าโอเคสเปคขั้นต่ำนะครับ แล้วก็สเปคพื้นฐานแนะนำนะครับสำหรับการเล่นเกม PUBG หรือ Player unknownbattleground เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะพานะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยมาชมสเปคที่ผมเนี่ยใช้เล่นเกมนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Windows นะครับ Windows ผมใช้เป็น Windows สิบ ครับ ซี พี ยู ผมใช้ของค่ายแดงครับ คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ครับ RAM ใช้เป็น สิบหก กิกครับ ส่วนตัวการ์ดจอผมก็ใช้ของค่ายแดงเหมือนกันนะครับ ก็คือ เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ แปด กิก DirectX นะครับ เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด พื้นที่ในการจัดเก็บตัวเกมเนี่ยของผมมีอยู่ ห้าร้อย กิกครับ สเปคเท่านี้เนี่ยผมก็สามารถเล่นเกมที่ผมชอบเนี่ยได้แบบลื่นๆครับ ไม่มีสะดุดเลย อ่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูการ setting ภายในตัวเกมของผมนะครับ เผื่อจะเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับ ใช้สำหรับเล่นเกมตัวนี้กัน จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูการ setting ภาพแล้วก็ setting ความไวต่างๆนานาภายในตัวเกมนะครับ อันนี้ผมแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ เผื่อจะได้แบบไปปรับปรุงใช้ของตัวเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าความถนัดของแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะครับ ก็เรื่องแรกจะเป็นความไวเมาส์ก่อนละกันนะครับ ความไวเมาส์เนี่ยผมใช้เป็นความไวเมาส์อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ดี พี ไอ ก็คือใช้เมาส์ของแบรนด์ Corsair นะครับ Carta Pro Wireless นะความไวเมาส์อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดครับ ผมเห็น Pro Player บางคนปรับแค่ แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย ก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมแค่แนะนำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกหรือตั้งค่าภาพนั่นเองนะครับ ก็การแสดงผลนะครับ โหมดแสดงผลก็เลือกเป็น Windows นะครับ ความละเอียด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เป็น Full เอช ดี นะครับ จำกัด เอฟ พี เอส ในล็อบบี้ผมตั้งเป็น หกสิบ ครับ ส่วน เอฟ พี เอส ในตัวเกมเนี่ยผมก็แล้วแต่หน้าจอเลย ความสว่างนะครับ ปรับที่ หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วก็ความสว่างระดับเดียวกันอยู่บนแบบทุกแผนที่เนี่ยก็จะเป็นเปิดใช้งานไป ทีนี้จะมาดูการตั้งค่ากราฟิกขั้นสูงนะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ นี่เลยนะครับ อัตราการแสดงผล หนึ่งร้อย นะครับ เอฟ โอ วี ของกล้อง เอฟ พี พี นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะครับ คุณภาพกราฟิก อ่า ผมตั้งเป็น custom เนาะ หรือว่าแบบเป็นกำหนดเองนะครับ ลบรอยหยักภาพก็จะเป็นระดับกลางนะครับ Post Processing เนี่ย ก็จะอยู่ที่ระดับสูงนะครับ ตัวเงาอยู่ที่ระดับกลาง ลักษณะพื้นผิวก็ระดับกลางเช่นเดียวกันนะครับ เอฟเฟกต์ผมตั้งเป็นต่ำเลยนะครับ ใบไม้ก็เป็นต่ำเหมือนกัน ระยะการมองเห็นนะครับ ผมตั้งเป็นสูง ความคมชัดเปิดใช้งานครับ V-Sync เปิดใช้งานเช่นเดียวกันครับ ภาพสั่นไหวปิดครับ ไม่ใช้ ถ้าเพราะว่าถ้าเปิดเวลาแบบ เวลาเนี่ยเห็นไหมมันมันก็จะสั่นเนี่ยเนี่ย อันนี้คือเราเปิดนะ อันนี้ดูดูภาพตรงนี้ได้นะครับ นี่เราเปิด อันนี้คือผมก็ปิดเอาไว้นะครับ DirectX สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นฉบับปรับปรุงแล้ว ทีนี้ก็จะมาดูการควบคุมนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย การควบคุมเนี่ยมันเอาจริงๆมันแล้วแต่คนจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยความไวของนิ้วมือของมือเราไม่เท่ากันจริงๆเลย อันนี้พูดตรงๆนะครับ อันนี้ผมแค่มาแนะนำให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปลองปรับใช้แล้วก็ปรับเล็กปรับน้อยให้ถนัดเข้ามือตัวเอง รับรองครับได้กินไก่แน่นอน อ่ะ มาดูตัวเมาส์ก่อนละกัน ความไวเมาส์นะครับ ผมเลือกเป็น สามสิบนะตัวเพิ่มความไวในแนวตั้งเป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ ความไวในการเล็ง ยี่สิบห้า ความไวในการเล็งผ่านศูนย์เล็งก็คือ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน อ่ะ ความไวเมื่อการใช้กล้องส่องผมตั้งเป็น สี่สิบ ครับ นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นตัวเมาส์เนาะ ส่วนอย่างอื่นๆล่ะ ก็จะเป็น อันนี้ความไวกล้องส่องนะครับ กล้องส่องก็คือพวกระดับคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณสิบห้า ก็จะเป็นคูณสองเป็น ยี่สิบห้า นะครับ คูณสามเป็นสาม เอ่อ เป็น ยี่สิบสี่ คูณสี่เนี่ยเป็น ยี่สิบห้า นะครับ คูณหกก็ ยี่สิบห้า คูณแปด ยี่สิบสาม ความไวกล้องคูณสิบห้า ก็คือ ยี่สิบสอง ก็เท่านี้นะครับ ยังไงทุกท่านลองไปปรับเล่นกันดูได้นะ อันนี้ผมแค่มาแนะนำแบบให้ทุกท่านดูเฉยๆ ส่วนการเล่นล่ะ อ่า การเล่นนี่ก็จะมีพวก ยู ไอ การโต้ตอบนะครับ พวกเมาส์ พวกอะไรพวกนี้ คือเราก็ไปหาตั้งค่าได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เราใช้งานนี่เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ <coughs> พวกปุ่มอะไรเงี้ยก็เป็น setting default นะครับ เป็นของตัวเกมมาเลย หรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้มันเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับ หรือใครที่เคยเล่นนานแล้ว แล้วอยากจะลองใช้ setting การตั้งค่าของผมเองนะครับ ก็ไปลองใช้ดูเอาได้ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่มารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย